สวัสดีครับ มื้อนี้อยู่กับผมครับ ช่อง Teerayut ousuk ครับ คลิปนี้จะพาเพื่อนๆมาใส่เสือกครับ ใส่เสือกลานสตาร์ทครับ เป็นของเครื่องพ่นยาครับ หรือว่าจะใส่เครื่องตัดหญ้าก็ได้ครับ ตัวนี้เป็นเครื่องสองจังหวะครับ เพิ่นถอดมาแต่โตมันมาให้ผมครับ น่าจะเป็นของเครื่องพ่นยานะครับ แบบนี้ คือสายสตาร์ทมันขาดครับ มันขาดจากรูนี่ครับ มันมาอยู่ในนี่ ตัวนี้เพิ่นก็ได้ซื้อเสือกใหม่มาให้แล้วครับ ก็เดี๋ยวจะลองตรวจเช็คมันก่อนครับ ตัวนี้ว่าเสือกมันจะใส่ได้บ่ครับ ตัวนี้ก็จะพามาใส่แบบง่ายๆเลยครับ ตัวนี้ใส่ง่ายครับบ่ต้องหอดมือช่างครับ ตัวนี้ เพื่อนๆก็สามารถใส่เองได้ครับ ตัวนี้ก็ขันออกมาก่อนเลยครับ ตัวนี้มันจะเป็นแบบดึงหนักครับ เป็นลานสปริงแบบชั้นเดียวครับ ตัวนี้นะครับ ถอดออกมา จะบ่มีหยังครับ ข้างในก็จะมีบาร์ เห็นบ่ครับ นี่ครับ จะมีบาร์ครับ บาร์ทางในไปเกาะสปริงครับ ตัวนี้ จะบาร์มันอยู่นี่ข้างในนี่ครับ มันจะบ่เห็น นี่ครับ บาร์มัน นี่ครับ ตรงนี้บาร์มัน ตรงนี้มันก็จะเป็นสปริงครับนี่ เป็น เขาก็จะงอไปนี่ครับ เขาก็จะมาใส่กับบาร์มันตรงไหนนี่ครับ ตัวนี้ก็บ่มีหยังหลายครับนี่ ตัวนี้ก็จะเป็นเสือกมันครับ ที่มันขาดออกไป ตัวนี้จะแน่นเลยครับ เดี๋ยวจะเนี่ยเอา เบามันจะหลุดเข้ามานี่นะครับ เบาของตัวดึงมันครับนี่ ตัวนี่ครับ มันจะหลุดเข้ามาอยู่ในนี้เลยครับนี่ เบาอยู่นี่ครับ ถ้าบ่ได้ก็จะเปลี่ยนเสือกใหม่นะครับนี่ แน่นเลยครับ ออกนะครับ ตัวนี้เสือกมันก็จะสั้นนะครับ ก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนใหม่ครับ เสือก เปลี่ยนเสือกใหม่เลยครับนี่ เสือกมันสั้นครับ ตัวนี้ก็เอาออกกันครับ เวลาเราแกะจะเปลี่ยนเสือก อยู่ในนี้เราก็ต้องแกะตัวนี้ออกก่อนครับนี่ นี่ นะครับ แล้วก็วางไว้ครับ มันจะมีขวดอยู่ในนี้ครับนี่ ดึงออกมาเลยครับ เปลี่ยนใหม่ครับ ก็ง่ายๆครับตัวนี้มันจะบ่ ยุ่งยากคือไอ ตัวลานสตาร์ทซองสันครับ เสือกไม้มันจะยาวครับนี่ นี่ครับยาวเลยครับ ตัวนี้เราได้เสือกไม้มาแล้วเราก็ คือเราถอดตัวนี้ออกครับ เอาเสือกออกเราก็จะเอา ลานตัวนี้มาใส่กับนี้เลยครับ ใส่เข้าไปนี้ก่อนครับ นี่ใส่เข้าไปถ้ามันลงล็อกมันเวลาหมุนมันจะเด้งกลับครับนี่ เราก็จะหมุนตัวนี้ครับ หมุนตัวด้านในนี่ครับหมุนไปประมาณจัก10 รอบครับ เอาจาก10 รอบเลยครับนี่หมุนไปเรื่อยครับนี่ จนกาว่ามันตึงมือที่สุดครับ หมุนไปครับ ถ้าหมุนถึกทาง สปริงก็จะกลับอย่างนี้ครับนี่มันจะหมุนกลับนี่ครับ เอาก็ให้เราหมุนไปเรื่อยครับ หมุนไปประมาณ เกือบๆจัก10 รอบพุ่นนะครับ ถ้ามัน ตึงมือ เราก็ จะใส่เสือกครับนี่ นี่ครับ เริ่มจะตึงมือแล้วครับ พอถึง10 รอบหรือว่ามันตึงมือพี่น้องครับ เราก็จะสอดเสือกครับ สอดเขาหูเก่าที่เราถอดออกครับ นี่ครับ ถ้ามันบ่ตรงก็ต้องหมุนหาอีกครับ หมุนหา สอดปลายนี่ครับ สอดปลายเขาในรูนี่ครับ เสือกก็จะออกมาครับ ออกมาแล้วเราก็เอามันมาเขารูนี่เลยครับนี่ รูของ ถึงนอกมานี่ครับ ตัว นี่ครับ มันก็จะสอดออกมานอกนี่ครับ นี่ นี่ แล้วเราก็กดขวดมันเข้าไปครับ นี่ ฮึบ นี่เราก็ใส่ตัวนี้เข้าไปครับ นี่ หรือว่า เพื่อนๆจะ ปล่อยเสือกเข้าไปเลยก็ได้ครับเดี๋ยวตัวนี้จะใส่ ตัวนี้ครับ ตัวนี้เข้าไปห่วงครับน่าจะอยู่หรือไม่อยู่ครับ ตัวนี้เดี๋ยวจะหลุดเข้าไปก็บ่ใส่ก็ได้ครับ ตัวนี้เนี่ยจะผูกไว้กับตัวดึงสตาร์ทมาเลยครับนี่ เสือกนี่เพิ่นให้มายาวครับ ถ้ามันยาวหลายเราก็สามารถตัดออกได้ครับนี่ ตัดออกได้ครับ เนี่ยจะขวัดไว้ก่อนครับ เราจะปล่อยเข้าไปก่อนนี่ครับ ปล่อยเข้าไป ปล่อยให้ม้วนเสือกเข้าไปครับนี่ นี่ ตัวนี้คือเสือกมันยาวครับ เราก็ม้วนอีกก็ได้ครับ เราก็หย่อนเข้าไปแล้วเราก็มัดไว้ครับ ตัวนี้ก็ปล่อยไปก่อนครับ จะใส่สปริงครับ เอาสปริงใส่ครับ สังเกตว่ามันจะมีล็อกมันอยู่ครับ นี่ ตัวขานี่มันจะลงในล็อกนี่ครับ นี่ ขางอๆ นี่ครับ นี่ ลงไปเลยครับ ลงไปแล้วก็ล็อกน็อตเลยครับนี่ ขันเข้าไปครับ ง่ายๆ ครับตัวนี้ นี่ ตัวนี้เสือกมันหยานครับ เราก็ดึงออกมาจักหน่อยครับ แล้วก็ขวัดไว้ครับนี่ ขวัดใหม่ครับ ถ้าเสือกมันยาวครับ มันจะขวัดใหม่ครับ นี่ เดี๋ยวจะขวัดใหม่ครับ ขวัดไว้ดีเลยครับนี่ ขวัดจักสองรอบก็ได้ครับ นี่ มันใหญ่ๆ อย่างนี้ครับ นี่ นะครับ น่าจะแน่นครับ นี่นะครับ ก็ปกติครับ เวลาดึงก็จะแล่นเข้าครับนี่ นะครับ ตัวนี้เราก็ตัดถิ่มเลยครับนี่ นี่ก็ยาวเลยครับ เสือกยาวเลย จึ๊บ นี่ ยืดให้ยาวเลยครับ กะประมาณนี้นะครับ การใส่เสือกง่ายๆ ครับ บ่ต้องฮอดมือช่างครับ ตัวนี้ กะถ้ามีไผมีข้อสงสัยหยังกะสอบถามเข้ามาได้ครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ครับ บ่น้อยก็หลายสำหรับมือใหม่ครับ ผู้ยังบ่เคยเฮ็ดกะบ่เสียหายครับ ของใช้ของเฮาเองครับ บ่ลองก็บ่ฮู้ครับตัวนี้ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ กะคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามช่อง Teerayut ousuk นำแหน่นะครับ สวัสดีครับ